สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง วิ่ง <laughs> โอเค พลังงานบ่งให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ก็มีพระอาทิตย์ตัวน้อยๆนี่นะคะ มาส่งพลังงานบวกกับทุกคนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ไอต้าฝรั่งน้อยเอเดนก็มาเป็นเพื่อนไข่ ในคลิปนี้นะ มาเปิดให้ด้วยพลังงานบวกๆน่ารักน่ารักแบบนี้ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปพลังงานของ soulmate ค่ะ เป็นenergy ที่ไข่จะทำพวก random ต่างๆ ตรงนี้ให้ run ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เราก็มีลงพลังงานความคิดถึง มีลงพลังงาน love message ต่างๆ ตรงนี้ไปแล้วตอนนี้ก็จะมา run ที่เซตตรงนี้นะคะ เริ่มที่ soulmate แล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก twin flame true love อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะ ก็ไข่ประชาสัมพันธ์เหมือนเคยนะ ก่อนที่จะเข้าแบบพลังงานต่างๆของไพ่ตรงนี้ เอเดน <laughs> เอเดนแบบว่าหมุนควงมากเลยแบบแม่พอแล้ว แม่ปล่อยหนูหน่อย แม่ปล่อยหนูหน่อย พอแล้วครับ ผมไม่อยากยืนตรงนี้แล้วครับ ยืนไหมลูก อ่ะไข่ก็จะมีประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ คือมีโปรโมชั่นสุดฮอตโปร199 มีคนจองอยู่ตลอดเลย รัวๆมาก ใครต้องการจะอ่านไพ่สั้นๆ กระชับฉับไว อ่านไพ่ด่วนๆ ได้คิวด่วนๆ แล้วก็อ่านไพ่ไม่เกิน 3 ข้อไม่เกิน 5 นาที ก็จะเป็นโปร199 ถ้าใครต้องการได้ไพ่ครบทั้งเซตนะคะ ก็จะเป็นคิว run ไปเรื่อยๆ ตอนนี้คิวไปถึงที่พฤษภาแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นโปรที่มีอ่านไพ่ทั้งเซตเลย ได้ไพ่รัก ได้ไพ่พื้น 15 ใบ แล้วก็ได้ไพ่คำถามเจาะด้วย มันจะเริ่มต้นที่3ข้อก็คือ399แล้วก็จะได้ไพ่รักกับไพ่รวมเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นถามไม่อั้นหรือถามได้หลาย ๆ ข้อก็จะราคาเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ ตอนนี้มีคนหมุนควงใหญ่แล้วค่ะ <laughs> ส่วนโปร2ก็จะเป็นโปร59สองความรู้สึกมีอยู่โปรเดียวนะคะ แล้วไข่จะ คือในโปร2ไม่ได้ใช้ไพ่แค่ไพ่แบบแค่หมายแค่ว่าไม่ได้ใช้แค่ไพ่ในไพ่นางฟ้ากับไพ่ของข้อความเท่านั้นจะมีไพ่บางอย่างแอบส่องให้ด้วย แล้วก็สำหรับตอนนี้มีเปิดตัว wallpaper เสริมดวงมงคลก็คือกระแสดีมากเลยดีกว่าที่ใครคาดไว้ขอบคุณคนมากๆ ใครต้องการพลังงานปังๆ ตอนนี้มีคนมารีวิวหลายท่านแล้ว อะไรที่ดีๆ ปังๆปังก็มาสั่ง wallpaper เสริมดวงกันนะคะ ตอนนี้มีสั่งมาเยอะมาก แล้วก็คิวจากที่ปกติตอนแรก ๆทำได้ภายในวันสองวัน ตอนนี้คิวแบบเริ่มไกลขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันเยอะและไข่ทำไม่ทันด้วยนะคะ ก็จะต้องรอกันนิดนึงโอเค ทีนี้มาดูพลังงานกันนะไม่เสียเวลาเลยอ่ะมามีขออ่านไพ่หน่อยลูก หนูจะนั่งไหมหนูจะนั่งตรงนี้ไหมโอเคนะ พลังงานนี้ไข่มีบางอย่างตรงนี้สับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีสับบางอย่างเพิ่มด้วย หนูจะนั่งไหมลูก หนูอยากขึ้นมาตรงนี้ไหมอ่ะ หนูมาเกาะขามามิเหรออืม เกาะขามามีคืออยากขึ้นมาใช่ไหม ถ้าอยากขึ้นมาต้องไม่ดุกดิกไม่หมุนควงมากนะ โอเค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  มีคนอยากแบบเออตรงนี้จังเลย ยังไงยังไงมันยังไง มันยังไง พลังงานตรงนี้นะคะ energy ตรงนี้ไพ่ไข่สับไว้ให้ไพ่คุณมี this could be the one พลังงาน the one ขึ้นที่สำคัญไพ่ตรงนี้มี energy แบบนี้อีกแล้ว ในกองไพ่เนี่ย past life relationship มีพลังงานมี calling in your soulmate ในกองไพ่ต่อ คือพลังงานตรงนี้มีผู้คนที่เป็นคนที่ใช่ที่เป็นลักษณะของ past กันอยู่ตรงนี้แหละ ก็คือแต่ละคลิปเนี่ยก็จะไม่พ้นพลังงานที่มีรักอดีตหรือรักคนที่แบบว่าเคยรู้จักกันมาเคยเจอกันมา เพราะอะไรรู้ป่ะไพ่ The One อ่ะมันเป็นไพ่ที่เขียนคำว่า you have already met the romantic partner you seek เนี่ย met เป็นพลังงาน past หรือว่าคนที่เคยแบบรู้จัก คนที่เคยผ่านกันมา พลังงานมี energy past life คือ you have know each other as you have know each other before เนี่ย before พลังงานเป็น past อีกแล้วเห็นปะฉะนั้นคือ energy ตรงนี้อ่ะมามิอ่านไพ่ก่อน เพราะฉะนั้น energy แบบเนี้ยก็คือเป็นพลังงานอดีตที่มีคนที่ใช่อยู่ตรงนี้แน่ๆให้นี่ไพ่ในวันนี้หลักๆนะคะ พลังงานนี้มา energy มี9ดาบ9ดาบตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันมีคนตรงนี้ที่คิดมาก หรือมีเรื่องความรักหรือพลังงานรักของใครบางคนตรงนี้ในคลิปนี้ที่มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้แบบว่า เครียด บางคนถึงขนาดที่แบบว่าหมกมุ่นกับใครมากๆอะไรแบบนี้มีความหมกมุ่นอยู่ตรงนี้มากๆเลย มีอะไรที่ไม่สบายใจ มีอะไรที่คิดกังวลคิดเยอะ คิดลบด้วยสำหรับบางท่านนะคะถ้าใครที่แบบว่าอะไรมันเยอะแยะในหัวมากเกินไปอ่ะ ขอให้อยู่ในช่วงที่แบบปล่อยวางได้ ปล่อยวางนิดนึงนะคะไม่ต้องไปแบบว่าอะไรกับมันมาก แล้วก็ไม่ต้องไปคิดลบกับเรื่องของความรักมากบางครั้ง ถ้าเราเจออะไรแย่ๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือซะว่ามันเป็นเหมือน1คาม่าเป็นกรรม2เป็นบทเรียน คิดในแง่บวกเนี่ย คิดในแง่บวกเลย นี่ไพ่ของคุณมี energy นี้ The Empress The Empress และแถมมีไพ่นี้ด้วยไพ่ดี จริงๆแล้วไพ่ดีนะไม่ใช่ไม่ดี มันมีแค่ไพ่ของคนที่มีพลังงานลักษณะที่มีเรื่องให้คิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์ได้ Energy มีไพ่ The Empress แล้วยังมีไพ่ The Sun ด้วยค่ะ ไพ่ดีมาก ไพ่ดีมากเลย Energy แบบนี้คืออะไร มันจะมีคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่า พวกเขาเหล่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกได้ว่าพวกคุณเป็นคนที่ใช่นะ เพราะว่าใครที่เห็นใครและเป็นลักษณะมาเห็นแบบคนเห็นคนรักหรือเห็นคนที่อยู่ในความคิดหรือเห็นอยู่ในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยแล้วมีพลังงาน The Empress เนี่ยนี่หมายถึงว่าเป็นความรู้สึกแบบ The One เป็นความรู้สึกของคนที่แบบหนึ่งเดียวหรือคนที่ใช่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คือ มีคนคลานไปแล้วปล่อยเขาคลานเล่นนิดนึงตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยพลังงานตรงนี้มันจะเป็น energy สายนี้ว่าถ้าใครที่เป็นผู้หญิงอย่างนี้นะคะคุณก็จะมีพลังงานหมายให้กับว่ามีคนที่รู้สึกได้ว่าคุณดูดีดูมีเสน่ห์ดูเหมือนกับให้แบบเป็นคนที่แบบอยากจะเป็นคนที่เป็นแม่ของลูกได้เป็นคนรักในอนาคตได้เป็นคนรักที่สามารถที่จะมีความสุขด้วยกันได้บางคนตรงนี้บางคู่อาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่าเป็นรักที่มีความสุขแต่บางทีคู่รักบางคู่เนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ปวดหัวด้วย นะคะมีเรื่องให้ปวดหัวหรือมีใครให้แบบว่าคิดเยอะคิดมากคิดถึงคิดอะไรแบบเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ไพ่มันมี The Sun เนี่ยบางคนนี้เป็นพลังงานเกี่ยวกับต่างชาติได้ค่ะไม่ว่าเขาจะเป็นชาติไหนชาติเอเชียชาติยุโรปชาติ แขกชาติอะไรก็ได้ มีชาติอะไรก็ได้ที่เป็นพลังงานต่างประเทศอ่ะมีอยู่ตรงนี้แน่นอนเพราะมี The Sun ขึ้นและที่สำคัญ The Sun ขึ้นคืออะไรและพลังงานมันมาอยู่ใน energy พลังงานข้างหน้าเพราะฉะนั้น energy แบบนี้พอมาอยู่ไพ่ในตำแหน่งพลังงานข้างหน้าคือ มันมีสิ่งดีๆรออยู่นะ ไพ่แบบนี้มันมีสิ่งดีๆรออยู่เพราะอะไรรู้ป่ะไพ่หลายๆอย่างตรงนี้ที่ประกบ9ดาบอะ The Empress มาประกบ The Sun มาประกบ และที่สำคัญคือนอกจากจะมีไพ่ความสุขหรือไพ่ความ success แบบ The Sun ขึ้นแล้วเนี่ย พลังงานมี energy นี้ประกบอีกอะ The Fool The Sun ไพ่นี้เป็นพวกพลังงานต่างชาติที่แบบชัดมากๆเลยเพราะว่ามันมีไพ่ The Fool กับ The Sun ขึ้น แล้วก็ energy นี้คืออะไรพลังงานแบบนี้ค่ะ มันเป็นหมายให้กับว่าคู่รักหลายๆคู่ตรงนี้นะโดยเฉพาะพวกอดีตด้วยอ่ะมันมีการแบบว่าอยากเริ่มแบบว่า อยากเริ่มใหม่ เป็นรักที่บางคนตรงนี้ที่มีการแบบว่าอยากจะเริ่มอะไรบางอย่างที่บางทีไม่ว่าจากข้างหน้าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่ามีอะไรให้แบบว่าเสี่ยงหรือท้าทายแบบนี้ก็คือว่าอยากลองอะไรแบบเนี้ย พลังงานมี energy นี้ด้วย6ถ้วย6ถ้วยเนี้ยเป็นไพ่ที่มาบอกชัดมากๆเลยว่า energy ทำไมของคุณถึงมี past life relationship ในไพ่นางฟ้าเพราะว่า6ถ้วยนี่คือรักอดีตค่ะพอมันมีไพ่ลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะ energy แบบนี้ด้วยอ่ะคือมันมีพวกแบบว่าคนที่แบบอยากจะกลับมาหากันหรือเขาเรียกว่าบรรยากาศเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆหรือคนเก่าๆที่เป็น soulmate เนี่ยมันจะกลับมาหากันได้ และตรงนี้มีพลังงานรักต่างวัยด้วย ทีนี้นะไข่ขอมาแอบดูไพ่บางอย่างให้หน่อยนะแอบดูไพ่ขยายนิดนึง ขอขยายไพ่9ดาบหน่อยนะคะขอดูพลังงาน energy 9ดาบหน่อยว่า9ดาบคืออะไร ขอขยายไพ่9ดาบหน่อยค่ะขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับ soulmate นะคะในคลิปนี้9ดาบคืออะไรขยายไพ่9ดาบหน่อยค่ะ soulmate รู้สึกยังไงกับคุณนะคะมีพลังงานยังไงถึงคุณบ้างขยาย9ดาบหน่อย ขยายเก้าดาบเลยค่ะ พลังงานเก้าดาบคืออะไร พลังงานเก้าดาบคืออะไร <laughs> พลังงาน energy บางคนที่อยากจะเจอกัน อยากจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน อยากจะแบบเขาเรียกว่าไพ่แบบมันเป็นไพ่แบบสนุกสนานน่ะ ไพ่มันเป็นสามถ้วยที่มันมีความสุข ฉะนั้น energy แบบนี้คือไพ่ของคนที่แบบว่า อยากจะ union กันนะ อยากจะกินข้าวนั่งคุยเมาส์มอยอยากจะมีความสุข อยากจะเดท อยากจะมีแบบสังสรรค์ด้วยกัน มี moment ดีๆด้วยกัน มีไพ่ energy มีพลังงานนี้ มีไพ่ Death มีไพ่เจ็ดเหรียญ มีไพ่เด็กถือเหรียญ มันก็คงต้องคิดมากอะเนาะ มันก็คงต้องคิดเยอะอะเนาะ เพราะว่าไพ่ energy เนี้ยมันมีไพ่ลักษณะที่เป็น Death ด้วย เนี่ย พวก Death เนี่ย มีพลังงานรักแบบ soulmate ในคลิปนี้ที่เป็นอดีตแน่นอน แล้ว Death มันคืออะไร ไพ่ของคนที่จบในความสัมพันธ์กันมา ไพ่ของคนที่บางคู่ยังเป็นอดีตกันอยู่ แต่พลังงานเนี้ยมันมีคนที่ยังเห็นโอกาสกับตรงนี้ หรือเห็นความเป็นไปได้กับตรงนี้อยู่ มันยังเป็นคนที่ยังมองหรือประเมินสถานการณ์กับตรงนี้อยู่ มันก็เลยทำให้บางท่านน่ะ มันมีความคิดอยู่ตรงนี้เยอะ มันมีความคิดอยู่ตรงนี้เยอะค่ะ เข้าใจได้แหละ ทีนี้ไหนขอมาดูไพ่ขยายต่ออีกนิดนึง อะไรลูก หนูจะเอาอะไรเอเดน หืมจะเอาอะไรหืมน่ารักจริงๆเลย แลบลิ้นแผลบๆทำอะไร ทำอะไรหืมทำอะไร ไหนขอขยายไพ่ The Empress หน่อยสิ พลังงาน soulmate เนี่ยเขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณขอขยายไพ่ The Empress หน่อย ขยายไพ่ The Empress หน่อยนะคะ Soulmate รู้สึกไงกับคุณขยายไพ่ The Empress หน่อย เนี่ย พลังงาน energy King ไม้เท้า ดีนะ เออ พลังงานตัวนี้มี energy นี่6เหรียญ10ถ้วย แล้วก็อัศวินถือดาบ คือเนี่ยไพ่มีพลังงาน10ถ้วย6เหรียญแบบนี้ด้วยอะแล้วมันมาขยาย The Empress คือต้องบอกว่า ใครบางคนตรงเนี้ยค่ะ คนที่เป็น soulmate พวกคุณไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนะ เขาอยากวิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็วมากๆ แบบไม่ได้มีการอะไรแบบในปัจจุบันนี้อย่างเด่นชัด หรือสถานะยังไม่ได้แบบว่ามีอะไรแบบเด่นชัดมากมายนะ หรือยังบางคนที่แบบยังรอกันอยู่เลยแบบเนี้ย energy เนี้ยมันเป็นคนที่เห็นพวกคุณน่ะว่า เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่อยากจะมีครอบครัวด้วย เป็นคนที่อยากจะมีความแบบความสุขด้วย เป็นคนที่เขาเรียกว่า อยากจะมีอะไรที่แชร์กันได้อะไรแบบเนี้ย เออ นึกออกปะเพราะไพ่ The Empress เป็นไพ่ที่สวยมากๆ สวยในแง่ของความรู้สึกอะค่ะ หรือการมองมาจากอีกมุมหนึ่งถึงอีกคนนึงอะ ขยายไพ่ The Sun เนี่ยค่ะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขยายไพ่ The Sun หน่อย ขอขยายไพ่ The Sun หน่อย soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขยายไพ่ The Sun หน่อย โอ้พระเจ้า ว้าว ว้าวไพ่มี9เหรียญดูดิ9เหรียญพลังงานคล้ายๆกับ The Empress นั่นแหละทีนี้ไพ่ดูทุกคนแปลกมากเลยอะไข่ขนลุกไพ่ของไข่มากเลยไพ่มี5ไม้เท้าไพ่ของเขาเรียกว่าความขัดแย้ง issue ปัญหาต่างๆ หรือบางคู่อะเป็นพวกคู่ที่แบบว่ากระทำไม่ดีต่อกันไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดหรือวาจาด้วยพลังงานดูนะคะ ไพ่คุณน่ะ มี The Sun มาขยาย The Sun คืออะไร ไม่ธรรมดา The Sun มาขยาย The Sun คือยังไง ขนลุกไพ่ตัวเองมากเลย มันมีคนไปนั่งตบมือตรงนั้นเอเดน <laughs> คือ The Sun มาขยาย The Sun มีไพ่เด็กถือไม้เท้าด้วย Energy นี้บอกเลยว่าถ้าไพ่เดียวกัน มาในขยายไพ่เดียวกันแบบนี้ พลังงานของความสำเร็จ หรือความสมหวังในรักมันมีรออยู่ในหลายท่านตรงนี้ค่ะแต่บางคนน่ะช่วงเวลาของการสมหวังแต่ละคู่อ่ะไม่เท่ากันบางคนอาจจะบอกว่ารอนานมากค่ะก็คือถ้าดวงคุณยังไม่ถึงมันก็ต้องรอค่ะนึกออกไหมตามตรงเลยทีนี้ไพ่ตรงนี้มันมี energy ของการสื่อสาร บางคู่ตรงนี้มีการสื่อสารกัน แต่ถ้าใครที่เป็น energy ของการรอการสื่อสารกับคู่อ่ะไพ่นี้มันจะมีการสื่อสารหรือการเคลียร์อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไพ่มันมี5ไม้เท้าแล้วมัน มาต่อด้วยพวก The Sun กับ Energy ไม้เท้าที่เป็นลักษณะไม้เท้าแบบ communicate อ่ะมันคือพวกคู่ที่แบบว่ามีปัญหาหรือขัดแย้งกันมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กน้อยใหญ่โตแค่ไหน ไม่จำเป็นว่าพวกคู่บางคู่จะต้องทะเลาะกันแรงหรืออะไรนะคะแต่ไพ่5ไม้เท้าคือเป็นไพ่ที่แบบ มีความขัดแย้งหรือไม่ลงรอยบางอย่างแน่นอนทีนี้ The Sun มาขยาย The Sun น่ะเรื่องเรียงตรงนี้มันจะเคลียร์หรือมันจะผ่านไปได้มันจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะ แก้ไขหรือว่ามีความสำเร็จสมหวังหรือการผ่านอะไรบางอย่างไปได้กับตรงนี้ ในความรักของบางคู่ตรงนี้โดยเฉพาะใครที่มีศาสตร์ของ issue ขอขยายไพ่ energy ของ The Fool หน่อยค่ะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขอขยายไพ่ The Fool หน่อย soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขอขยายไพ่ The Fool หน่อยค่ะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขอขยายไพ่ The Fool หน่อย <laughs> The Fool แล้วดูเดี๋ยวดูไพ่นะขยายไพ่อะไร มีเก้าไม้เท้า มี Devil มี The Fool The Fool มาขยาย The Fool คืออะไร ไพ่เดิมมาขยายไพ่เดิมอีกแล้ว เข้าใจว่าข้อความต้องการจะสื่อว่ามันก็คืออันนี้แหละ ไพ่มันก็เลยเป็นไพ่ซ้ำมาขยายไพ่ซ้ำอีกทีนึงนี่ energy แบบเนี้ยค่ะ มันคืออะไร ใครเห็นได้ชัดว่าคู่รักบางคู่มีความ casual คือ casual relationship หมายให้กับว่ายัง carefree คือบางคนอาจจะยังไม่ได้มี commitment อะไรจากใครมากมายเต็มที่ เพราะบางทีมันมีในเรื่องของบทเรียนบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือมันมีความกลัวอะไรบางอย่างในอดีต ฮัลโหล ทีนี้ไพ่แบบนี้มันมีพันธนาการบางอย่างด้วย energy ของคู่บางคู่ที่รอการเริ่มต้น ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะต้องเหมือนมีการแบบระวังระวังหลายๆอย่างในเรื่องของระวังใจ ระวังความรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ energy ตรงนี้มันมีคนที่เกี่ยวพันในลักษณะอย่างเช่นว่าแบบ เป็นพวกคนที่ยังมีพันธนาการต่อกัน เป็นพวกที่แบบว่ายังตัดขาดกันไม่ได้ พลังงานอดีตด้วยอยู่ตรงนี้ เพราะมันมีไพ่แบบนี้ขึ้น อันนี้ไข่ของมาขยายไพ่6ถ้วยให้หน่อย พลังงาน6ถ้วยนะ ขอดู6ถ้วยหน่อยค่ะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ ขอไพ่ขยายไพ่6ถ้วยหน่อยค่ะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขยายไพ่6ถ้วยหน่อย soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ ขยายไพ่6ถ้วยหน่อยค่ะ soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณอ่าฮะว่าไงลูก soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ ขยายไพ่6ถ้วยหน่อยค่ะ soulmate ของพวกคุณนะคะ รู้สึกไงกับพวกคุณ พลังงานมี energy ถ้วยเนี่ยเห็นปะอัศวินถ้วย6ถ้วย มันเป็นพวกอดีตที่อยากจะเข้ามา มี4ไม้เท้า8ไม้เท้าโอ้อัศวินเหรียญโอ้ว้าวไพ่ดีมากเลยอะคือต้องบอกอย่างนี้เลยว่ามันเป็น energy ของคนที่อยากจะแบบว่าเข้ามาสื่อสาร เข้ามาขอโทษ เข้ามาเคลียร์หรืออะไรก็ตามอยู่ตรงนี้ พลังงาน energy ตรงนี้นะดูนะไพ่มีพลังงาน7ไม้เท้า1เหรียญ10ดาบ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าพลังงานตรงนี้ค่ะ มันเป็นคู่รักบางคู่ที่มีใครบางคนที่อยากจะพยายามบางอย่างมากๆ เพื่อเข้ามาหมายถึงว่า ให้อะไรบางอย่างในที่ตอบโจทย์กับความสัมพันธ์กับพวกคุณได้ มันมีคู่บางคู่ที่มีการพยายามและบางทีเหมือนแบบว่าเป็นพวกคู่รักบางคู่ที่มีความเหนื่อยล้าด้วย มีคู่บางคู่ที่มีเรื่องของอุปสรรคอยู่ตรงนี้ มันยังมีคู่รักบางท่านที่มีอุปสรรคอยู่ตรงนี้อยู่ค่ะ มีอุปสรรค บางคนมีความขัดแย้ง บางคนมีในเรื่องของพัฒนาการที่มีใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นอยู่ตรงนี้ด้วย แต่มันยังเป็นรักที่หมายให้กับว่า มันยังเห็นเหมือนแบบ potential บางอย่างอยู่นึกออกปะ ทีนี้ดูนะคะ พลังงานมี energy นี้ อ่ะใครสับ ดูไพ่ข้อความดีๆนะไพ่ข้อความดีๆ I feel like I'm going in circle เนี่ย going circle ดูดิ ไพ่อุปสรรค ไพ่ลักษณะ energy ไพ่ใหญ่บางอย่างแบบว่า devil อะไรแบบนี้ ไพ่พลังงานที่ energy ต้องแบบพยายาม ไพ่ดาบบางอย่าง ไพ่มี energy ลักษณะที่เป็นขยายในไพ่แรกอะมีไพ่ Death ด้วยคือ พวกเนี้ยค่ะ บางครั้งมันอาจจะหมายให้กับว่า อะไรอย่างยังมีอุปสรรค อะไรหลายอย่างคือชีวิตยังวน loop อยู่กับวงกงกรรมกงเกวียนหรืออะไรก็ตามนะ ทีนี้ไพ่ดูมันมี energy นี้เอเดนอยู่ไหนลูก โอเคอยู่ข้างหลัง Don't give up on me เฮ้ย อย่ายอมแพ้นะเธอ อย่ายอมแพ้เรื่องของเรานะ เออ มีคนที่ไม่อยากให้ใครยอมแพ้กันตรงนี้อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบว่าวน loop ยังไงก็ตามไพ่มี energy นี้ you are my light house คุณคือหมายถึงกับบ้านที่อบอุ่น แสงสว่างที่อบอุ่นของฉัน เพราะไพ่ของคุณมี The Sun และ The Sun ค่ะ The Sun ที่ขยาย The Sun ไอ้พวก The Sun The Sun แบบเนี้ยมันเป็นความอบอุ่นอยู่ตรงนี้นะ ไพ่มี energy นี้ I did some research on Twin Flame Resonate ไพ่มีพลังงานความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่าความเชื่อมโยงบางอย่างแบบคู่กันน่ะ เออ นึกออกปะมันมีคนรู้สึกได้เลยว่าพวกคุณน่ะ หรือตัวพวกคุณรู้สึกกับใครที่ว่ามันมีความเป็นคู่กันอยู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นไพ่ I did ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็น energy ที่แบบว่ารู้สึกมาก่อนหน้าคลิปนี้แล้วด้วยทีนี้ไพ่มี energy นี้ดูนะคะ I cannot wait to love you ฉันรอจะไม่ไหวแล้ว ฉันอยากรักคุณ ผมอยากรักคุณได้หรือแบบว่า อยากให้หลายอย่างมันแบบ มันหมดช่วงเวลาแบบวน loop หรือกงกรรมกงเกวียนตรงนี้มันไปอะไรแบบเนี้ยค่ะนึกออกปะเออ นะ จริง ๆ ทีนี้ พลังงานมีไพ่นี้ด้วยค่ะทุกคน I hate that I hurt you มีคนตรงนี้ที่รู้สึกแย่กับการที่แบบว่าทำให้อีกคนหนึ่งเสียใจ เออ มันมีคนที่แบบรู้สึกแบบนี้นะคะ ทีนี้ไข่ขอมาดูไพ่นี้หน่อยเอเดนไปไหนลูก เออ โอเค อยู่ข้างหลังนะอือฮะ <laughs> ขอดูไพ่ดีวายหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกของ soulmate ที่มีต่อพวกคุณหน่อยนะคะ ความรู้สึกของ soulmate ที่มีต่อพวกคุณรู้สึกไง ความรู้สึกของ soulmate ที่มีต่อพวกคุณเขารู้สึกไง ความรู้สึกของ soulmate ที่มีต่อพวกคุณรู้สึกยังไง ความรู้สึกของ soulmate ความรู้สึกของ soulmate นะคะ ความรู้สึกของ soulmate รู้สึกกับพวกคุณอย่างไร ความรู้สึกของ soulmate รู้สึกกับพวกคุณอย่างไร ความรู้สึกของ soulmate รู้สึกกับพวกคุณอย่างไรนะคะท้ายไพ่นี้หน่อย Why do you stay away from me? The game of running away must stop. There is nothing to fear. คือตรงนี้มันเป็นความรู้สึกของพวกคุณบางท่านด้วยได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ของพวกเขาอย่างเดียวนะคะ เออ พลังงานมันเป็น vice versa ได้ด้วย energy ที่เป็นไพ่ random แบบเนี้ย มันมีคนตรงเนี้ยที่มีคำถามว่า เฮ้ย เมื่อไหร่จะหยุดเกมที่วิ่งหนีกันไปมาอะไรแบบนี้สักทีอะไรแบบเนี้ย มันมีคนที่มีคำถามหรือสงสัยกับตรงนี้ ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเกมของการวิ่งหนีกันไปมาเนี่ย หรือหายกันไปมา มันควรจะหยุดได้แล้ว ไม่มีอะไรต้องกลัวกับตรงนี้เลย เพราะจริงๆ มันเป็นคนที่มีความรักและแคร์กันนั่นแหละ ทีนี้เอามาดูดีนะคะ ไพ่ในวันนี้มีkeyword หนึ่งที่ไข่เห็นได้ชัดว่าไข่จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร เพราะว่าไพ่ในวันนี้นะของ Energy ข้อความเซตแรกกับข้อความหนึ่งข้อความในเซตเนี้ย มี energy บางอย่างที่เกี่ยวพันกันและมาในทางเดียวกันมากๆ ดูไพ่ใบนี้ก่อนเลย We must talk. Communication can fade but not stop between us. เนี่ย we must talk communication เห็นปะมันมีไพ่ศาสตร์ที่เป็นไพ่ energy ไม้เท้า แล้วมันมีไพ่ศาสตร์ที่เหมือนแค่แบบว่าเป็นไพ่แบบปัญหาขัดแย้งหรือก็ตามแต่ energy ตรงนี้มันมีคู่รักตรงนี้ที่อยากจะคุยหรือเคลียร์กันมาก ๆ เออ อย่าหยุดเรื่องราวของเราเนี่ย but not stop between us เนี่ย อย่าหยุดเรื่องราวของเราเหมือนให้กับไพ่ที่มีคำว่า don't give up on me อ่ะ เออ อย่ายอมแพ้ต่อมานะคะ ไพ่มี energy นี้ นี่คือสิ่งที่ไข่บอกว่ามันสัมพันธ์กันกับไพ่นี้ค่ะ I did some research on twin flame resonate. We are twin flame. นี่ Our divine union is meant to be. เฮ้ย We are twin flame อะมีคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันจริง ๆ เพราะมันมีไพ่ The One ไง เออ มีคนตรงนี้ที่รู้สึกได้เลยว่า พวกคุณกับเขาอะเหมือนแบบ meant to be ก็คือแบบ มันเป็นของกันและกันคู่ควรกันอะไรแบบนี้นั่นแหละ ไพ่มีพลังงานนี้ด้วยนะคะ I miss you, but I know that our time apart is necessary and is ending soon. เห็นปะฉันคิดถึงคุณนะ แต่ฉันรู้แหละว่าช่วงเวลาที่มันต้องแยกห่างของเราทั้งคู่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แต่มันกำลังจะจบลงเร็วๆนี้แหละ เออ เฮ้ย อะไร ยังไง คือไพ่มันมาในทางเดียวกันหมดนั่นแหละ เออ ไพ่ของไข่ไม่แบบ ไม่โกหก <laughs> เออ จริงๆ I will provide for you มีคนจะจัดให้ค่ะ มีคนจะจัดเต็มจัดหนักจัดให้ให้กับคุณ เออ I will provide for you หมายให้กับว่าใครก็ตามที่เป็นรักแท้ของพวกคุณนะคะ หรือว่าเป็น soulmate อะไรแบบนี้เป็นคนที่ใช่คือ โดยเฉพาะใครที่เป็นพวกรักเก่าอ่ะ มันจะมีการหมายให้แบบว่า เวลากลับมาหากัน มันจะมีการแบบกลับมาชดเชย กลับมาจัดให้อะไรแบบนี้เออนึกออกปะไพ่มีพลังงานนี้นะคะ Call me, I will answer, but please understand That I am not comfortable enough to initiate the contact คือมันมีคนตรงนี้ที่อยากให้โทรหากัน อยากให้ contact ติดต่อกัน แต่บางครั้งเขาอยากให้เข้าใจต่อกันด้วยว่า บางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกสะดวกสบายแบบ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกพร้อมมากพอกับการที่จะแบบว่าเหมือนแบบ contact อะไรแบบนี้หรือติดต่อกันอะไรแบบนี้ แต่ลึกๆก็อยากให้ call หาหรืออยากให้โทรหา อยากให้ติดต่อหาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เออ มันมีคนที่มีแบบนี้จริงๆนะ เพราะอะไรมันมีคนที่มาแบบเมาท์มอยหรือว่ามาคุยกับไข่หรือมารีวิวมาแบบ เล่ามาระบายอะไรแบบเนี้ย มันมีแบบนี้จริงๆค่ะ ที่แบบว่ามันเป็นคนที่แบบอยากจะติดต่อกันนะ แต่บางทีแบบว่าก็ไม่ได้พร้อม standby ให้กัน 100% งงปะ มันมีค่ะ มี energy นี้แน่นอน ทีนี้ไข่จะปิดท้ายให้ด้วยตรงนี้เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป soulmate นะคะ ไข่ก็ใช้ไพ่soulmate ของไข่นะคะ soulmate message ไหนดูหน่อยสิว่าพลังงานข้อความรักจาก soulmate ของคุณนะคะ มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยค่ะ พลังงาน soulmate ตรงนี้มีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อย soulmate มีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณ soulmate มีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณอ่ะไพ่ที่มันปลิวๆออกมานี่คือใช่เลย อ่ะโอเค พลังงานตรงนี้นะคะ energy ของ soulmate มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างขอไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ soulmate มีอย่างไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อย You complete me ในกองไพ่ด้วยแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะ You complete me มีพลังงาน you complete me ด้วย คุณเติมเต็มฉัน ฉันเติมเต็มคุณอะไรก็ว่าไป เป็นส่วนที่เติมเต็มของกันและกัน นี่ไพ่มี energy นี้นะคะ You make me feel safe คุณรู้สึก คุณทำให้ฉันรู้สึกว่ามันปลอดภัย คุณคือ safe zone หรือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบ เขาเรียกว่ามั่นคงหรือมั่นใจหรือปลอดภัยที่สุดอะไรแบบนี้ ให้มีพลังงานนี้ด้วย You are captivating คือ you are captivating คือ ก็เหมือนคล้ายๆกับไพ่ที่มันขึ้นพวกพลังงาน The Empress อะค่ะ คือมันมีใครตรงนี้ที่รู้สึกเลยว่า เฮ้ย พวกคุณสวยหล่อ พวกคุณน่ารัก พวกคุณมีเสน่ห์ เออ มันมีพลังงานนี้ You are my world คุณคือโลกของฉัน ถ้าคำนี้ใครพูดถึงตัวเราแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าเราเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขามากๆนะคะ ถ้ามีคำพูดนี้เกิดขึ้น หรือมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น I only have eyes for you เขามีสายตา ที่มองแค่คุณเท่านั้น There is no one I would rather be with right now than you. ไม่มีใครที่ฉันอยากจะอยู่ด้วยในตอนนี้เท่ากับคุณอีกแล้ว เฮ้ย พลังงานสวยมากเลยทุกคน พลังงานมาในทางเดียวกันนั่นแหละ ไม่ต้องสืบเลย จริงๆนะคะ พลังงานมาในทางเดียวกันไม่ต้องสืบ อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นพลังงานของคลิปที่เป็น soulmate ประจำเดือนมีนาคม เดี๋ยวจะเอาคลิปอื่นๆมาให้อีก แล้วก็จะมีคลิปพลังงานพวก random ต่างๆ กับ pick a card ให้อีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่จะพยายามอัดคลิปไว้ล่วงหน้าในช่วงตรงนี้ เพราะว่าช่วงตรงนี้จะเป็นช่วงที่เป็นเดือนเกิดของเอเดน เพราะฉะนั้นก็ในปลายสัปดาห์ที่เป็น 11 12 13 มีนาอะไรแบบนี้ก็ไข่ก็จะแบบว่า จริงๆ ไข่ก็จะพยายามลงคลิปให้นั่นแหละ เออ แต่ว่าก็อาจจะแบบนะ นิดนึง <laughs> อ่ะโอเค เรียบร้อย เอาพลังงานมาให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนมารับพลังงาน The One กันค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็มีพลังงานบวกอยู่เสมอนะทุกคน เอาพลังงานบวกมาเติมให้ตลอดเลยอะ่ะ เออทำให้ด้วยใจมากๆ ทีนี้ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย